สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งจะทำการยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง ความรัก ความสุขนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นดาวพระศุกร์ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงหนึ่งเลยนะ เมื่อทำการโคจรยกย้ายราศีส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เรามาเช็คไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลนั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนลาภะของชาวธนูนั่นเองนะคะ และการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมากๆค่ะ คือเป็นเกษตราธิบดีและเป็นองค์เกณฑ์ค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู มีความโดดเด่นในดวงดาวมากๆเลยนะคะ ลาภะนะคะ หมายถึงโชคลาภ หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงเงินก้อนโต หมายถึงโอกาสนะ การที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ส่งผลดีต่อทางด้านการเงิน และต่อทางด้านการงาน เพราะดาวพระศุกร์เองเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเช่นเดียวกัน ดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ แม้ว่างานจะต้องเหนื่อย จะต้องหนัก มีอุปสรรค มีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แต่คุณจะฝ่าฟันมันได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเอาชนะปัญหาได้นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะศัตรูที่เคยคิดไม่ดีกับคุณ คู่แข่งขันหรือคนที่เคยใส่ร้ายป้ายสี คนที่เคยหมั่นไส้ คนที่เคยอิจฉา คนที่เคยติฉินนินทา ต่างๆ นานากลุ่มคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณค่ะ หลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะกลับใจมาเป็นมิตรกับคุณ หรือเขาอาจจะไม่ยุ่งกับคุณและปล่อยคุณไปต่างคนต่างอยู่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นจังหวะที่เขากลับกลายเป็นว่ามาร่วมงานกับคุณ มาเป็นมิตรไมตรีกับคุณ มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะคะคือจะเปลี่ยนรูปแบบกันไปเลยแบบนั้นก็ได้ เพราะตำแหน่งคือเกษตราธิบดีและองค์เกณฑ์นะคะสำหรับดาวพระศุกร์ และในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพระพุธก็จะโคจรมาร่วมกับดาวพระศุกร์ที่เรือนลาภะ งานใดที่ต้องใช้ปาก งานใดที่ต้องใช้การสื่อสาร การเจรจาการติดต่อประสานงานทุกรูปแบบ จะมีโอกาสสำเร็จและราบรื่น งานจะไหลลื่นมากขึ้น เจอปัญหาก็แก้ได้ หาทางออกได้นะคะ แม้จะมีคนไม่ชอบอยู่บ้าง แม้จะมีการขัดแย้งกับบริวารกับเพื่อนร่วมงานอยู่บ้าง แต่มันไม่ได้มีอะไรใหญ่โตค่ะ มันก็เป็นการขัดแย้งในเรื่องของการงาน เรื่องของความคิดความเห็น สุดท้ายแล้วเอาตัวรอดได้ สุดท้ายแล้วจัดการได้นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่คุณจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของทักษะพัฒนา หรือว่าเสริมสร้าง skill ใหม่ๆให้กับตัวเอง มีโอกาสที่คุณจะได้จัดการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นการต่อใบอนุญาต ขอใบอนุญาตนะคะ หรืออาจจะเป็นการดำเนินเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาระบบภาษีต่างๆนานานะคะ ได้จัดการในระยะนี้นะ และในช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะไหมค่อนข้างยุ่งค่อนข้างเยอะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างชาวลัคนาราศีธนูมีคนคาดหวังในผลงานของคุณนะคะมีคนมากดดันคุณ หรือคุณกดดันตัวเอง หรือคุณคาดหวังเองก็ได้ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบเกิดความเครียดในเรื่องของการทำงานค่ะ เครียดแน่นอน คือคุณอยากจะทำให้มันดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับงานเร่งงานด่วนนะคะ มีคนเอางานมาป้อนให้คุณ แล้วเขาก็ต้องการให้มันเสร็จเร็วๆ หัวหน้างานบอกว่าเริ่มทำวันนี้เลยนะ จะเอาผลงานนี้สัปดาห์หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เพราะฉะนั้นในระยะนี้ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ ชาวธนูหลายๆคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนนะ หงุดหงิดโมโหง่าย เพราะดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนอริ โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะก็จริง แต่เขาทำมุมจตุโกณไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ แล้วก็เล็งไปยังดาวพระราหูด้วย มีอารมณ์ร้อนโมโหง่าย อาจจะเจอกับคนพูดจาไม่ดี ฉุนเฉียวง่าย ใครพูดอะไรไม่เข้าหู คุณจะวีดง่าย ทะเลาะได้ง่ายนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเพ่งเล็งนะ มีคนมาก้าวก่ายงานของคุณ มีญาติพี่น้องเอาเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความไม่สบายใจต่างๆมาเล่าให้คุณฟัง หรือเป็นจังหวะที่คุณจะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับคนในครอบครัว มีคนมายุ่งยาก มีคนมาเอ่อ มาเพ่งเล็งมามองมาจับผิดเกี่ยวกับการกระทำของคุณนะคะเป็นไปได้ในระยะนี้ต้องระมัดระวังตัวอย่าพยายามทำอะไรผิดกฎผิดกรอบนั่นเองนะคะการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนะคะก็ถือว่าอีกไม่นานนะดาวพระเสาร์จะโคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะก็จะเริ่มมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นคุณจะมีลาภผลโดดเด่นเลยนะสำหรับการเงินการทองคุณจะหาเงินได้เยอะขึ้นเงินเข้ากระเป๋าคุณมากขึ้นบางคนก็เกิดเป็นทุกขลาภเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยมาอยู่ในเรือนโชคลาภแบบนี้อาจจะเกิดเอ่อเรื่องบางเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเหล่านั้นหรือว่าเลขห้องที่คุณต้องไปนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลอาจจะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้แล้วถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นทุกขลาภแบบเนี้ยค่ะคือสิ่งที่สมัยอยากจะอธิบายให้ฟังคือเจอเรื่องร้ายๆก่อนแล้วเรื่องดีๆตามมานะคะเป็นทุกขลาภแต่โดยภาพรวมแล้วช่องทางทางช่องทางการทำเงินของคุณดีเลยทีเดียวเงินเข้าบัญชีเยอะขึ้นเงินเข้ากระเป๋าเยอะขึ้นหมุนเงินได้ดีขึ้นมีกิจกรรมที่ก่อเกิดให้เกิดเงินทองเพศตรงข้ามเกื้อกูลดีคนรักคู่รักเกื้อกูลดีนะคะมีคนสนับสนุนได้โชคจากทางไกลได้เงินจากแดนไกลได้เงินจากต่างประเทศใครที่มีโอกาสเดินทางช่วงนี้ก็จะมีโชคจากการเดินทางด้วยนะคะการเงินก้าวหน้ามากขึ้นคุณจะเสาะแสวงหาการได้ผลประโยชน์การได้เงินคือจิตใจของคุณความรู้สึกนึกคิดของคุณจะมุ่งและโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินนะบางคนได้วัตถุมงคลได้ของมีค่าเข้ามาในบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยให้กับคุณนั่นเองค่ะถือว่าดีมากๆเลยสำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนะคะด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนอัธยาศัยดีมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนช่างพูดช่างเจรจาเขาอาจจะไม่ใช่คนเงียบนะแต่ก็ไม่ได้จะเป็นคนพูดเยอะจนน่ารำคาญอะไรนะคือเขาเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาช่างคุยรู้จักหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเจอคนลักษณะนี้ก็ทำให้เราอารมณ์ดีได้นะส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะเป็นจังหวะที่คุณและคู่จะได้วางแผนการเงินร่วมกันวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะได้คุยเรื่องการเงินหรือว่ามีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ